ผ่าน เพื่อนๆจะเหมือนแม่หน่อย โอ้ยยอดวิวขึ้นหน่อยแท้ <laughs> ตอนที่ยังไม่ผ่านนั่น ลงไปนี่วิ่งปูดปาดปูดปาดโลด เวลาลงไป แต่ ตอนที่ยังไม่ผ่านลงไปยังไงยอดวิวก็วิ่งปูดปาดปูดปาด แต่ถ้าผ่านแล้วเพื่อนๆเอ้ย <laughs> ต่างกัน หลังมือเป็นหน้ามือเลยยอดวิว ยอดวิวก็น้อย <laughs> อันนี้เรื่องจริงนะคะเพื่อนๆไม่ใช่พูดติดตลกนะ ยอดวิวก็น้อย หาก็น้อยนะคะเพื่อนๆผู้ใดเป็นคือจังไม่หน่อยบ่ <laughs> โอ้ยเมื่อยคือหยังนี่ เมื่อยคือหยังนี่ค่ะเพื่อนๆ เหมือนกับว่าเพิ่นทดสอบเราความขยันมั้ง ทดสอบว่านี่ค่อยจะให้ยอดวิวเจ้าน้อยๆนี่เจ้าจะขยันลงสม่ำเสมอไหมลงคือเก่าล่ะค่ะเพื่อนๆ <laughs> เพราะว่ามันได้ทำแล้วเพราะว่าผ่านแล้วเราต้องลง <laughs> อ้าวยานุตีสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเป็นยังไงบ้างนุตี คุณยายนุตีคนสวยของยายหน่อยเลิฟ12ขอบคุณนะคะเป็นยังไงบ้างโอ้ดีใจจังเลยวันนี้ได้เจอกันห้องไลฟ์ ดีใจหลายได้เจอกันห้องไลฟ์เป็นยังไงบ้าง เสียงได้ยินชัดเจนไหม เพิ่งขึ้นไลฟ์ ไม่ได้ไลฟ์มาหลายมือเลยเด้ บ่นอะไรคะยายหน่อย <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเซไม่ดีอ๋อชัดเจน <laughs> เมื่อกี้สัญญาณไม่ดีเป็นยังไงบ้างยาย เป็นยังไงบ้าง <laughs> ปังไหม ขอบคุณนะคะเอาสวัสดีใหม่ค่ะเมื่อกี้สัญญาณบ่ดียายเป็นยังไงบ้าง <laughs> เวิร์กไหมปังๆได้ยายเด้อ ปังๆข่อยบ่ได้ไล่มาได้4 มื้อเลยได้ยายเขาก็ได้มาไล่ เขาก็ได้มาไล่ ก็เลยมาส่งกำลังใจหมู่ที่ เพื่อนคนไหนที่ท้อก็เลยมาส่งกำลังใจ <laughs> กำลังใจว่าเมื่อยยิ่งผ่านแล้วเหนื่อยหมู่พอดีเขาไปห้องไล่หมู่วางสิ หมู่วานอันเอ้าคือบ่ค่อยเห็นพี่หน่อยมาเพิ่นว่า <laughs> ก็เลยว่าพี่ก็ยากนำลงคลิปก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะก็เลยว่าอันน่ะ น้องน้องบางคนก็บอกว่า ไม่เห็นหน้าพี่หน่อยนานแล้วหมู่ว่านั่นน่ะพอดีเขาไปห้องไล่หมู่บาง5 โมง ก็เลยว่าพี่ก็ทำหน้าที่ พี่ทำหน้าที่แต่ละวันของพี่ หนึ่งให้เวลาครอบครัว สองให้เวลาตัวเอง สามลงคลิป <laughs> หมุนติ้วติ้ว หมุนติ้วติ้วเหรอ ชัดไหมชัดไหม ชัดบ่ เซาหมุนไป หายแล้ว สวัสดีค่ะสาวนาง สวัสดีค่ะนาง สวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะที่มาส่งกำลังใจ เป็นยังไงบ้างนาง สู้ๆ เด้อ ชัดเจนหนอ ขอบคุณค่ะ พี่บ่ได้ไลฟ์หลายมื้อแล้ว 4 วันแล้วที่ไม่ได้ไลฟ์ ก็เลยขึ้นไลฟ์เพื่อได้เปิดค่าการมองเห็น เอาอีหลีเด้ มื้อใดบ่ไลฟ์คลิปก็บ่แล่น <laughs> เป็นคือกันบ่ ยอดวิวไม่ขึ้นเลยนะ วันไหนไม่ได้ไลฟ์ ยากหลายบ่ได้ไลฟ์ มื้อนี้ก็เลยไลฟ์ คิดฮอดหมู่ ขอบคุณจ้ายายหน่อยค่ะ ปังๆ เด้อ ให้ปังๆ สู้ต่อไป ให้กำลังใจ สู้ไปด้วยกัน ให้พลังใจพลังบวกไปนำกัน เบิ่งแยงกันไปอยู่นี่ล่ะเฮา <laughs> ไม่ทิ้งกันอยู่แล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกดวงใจ สู้ๆ ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ถึงไม่ได้ดูในห้องไลฟ์สด ก็ไปดูคลิปให้ ก็ไปดูหลังบ้านให้ ไม่เป็นไรหรอก ก็ไปเบิ่งหลังบ้านให้ เพราะว่า ยายรู้ว่าภารกิจคนมันแตกต่างกันนะ ป๊าด มาเด้อจ้า กำลังแกงปลากด โอ้ย แนวแซ่บตัวนั้น แกงปลากดอะนะ ป๊าด ไปหาหรือซื้อแกงปลากดน่ะนะ ไปหาหรือซื้อ ไปหาหรือซื้อ ใส่หน่อไม้ส้ม โอ้ย แนวแซ่บ แนวแซ่บ ใส่หน่อไม้ส้มซื้อจ้า โอ้ แซ่บแซ่บ ปลากดแซ่บเด้ ปลากดอร่อยมากเลย ขอบคุณเด้อ